The Hello ถ้าคุณผู้ชมกำลังหาร้านรับฟาร์ม map Blox Fruit FPP TV ขอแนะนำร้าน infenxy shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruit ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเวลกดผลถาวรรับทำรหัสบุฟเฟ่อีกทั้งยังรับเติม Robux ระบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี rate เจ็ดอีกด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเป็นไงบ้างครับช่วงนี้สบายดีกันหรือเปล่าครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FPP TV ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับอ่าในคลิปคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการอ่าสอนอ่าคอมโบดาบเนาะดาบใหม่ทั้งหมดสองเล่มนั่นก็คือดาบซากุระอ่าทำไมถึงผมเรียกว่าดาบ Canvander ว่าดาบซากุระเพราะว่า skill เนี่ยมันเป็นซากุระนี้ใช่ป่าวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกไม้เนี่ยดอกไม้เมื่อกี้คือดอกไม้เนี่ยอ่ะดูเนี่ยคือมันเป็นซากุระเว้ยผมเลยตั้งชื่อนี้เอ้ยตั้งชื่อดาบนี้ให้ว่าซากุระอ่าส่วนดาบต่อไปก็นั่นก็คือ tushita ไอ้ดาบที่ skill Z ค่อนข้างที่จะฟันรัวๆแล้วก็ติดสถานะ stun อีกด้วยอ่าฮะอ่าโอเคไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยงั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะก่อนรับชมคลิปนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าผมไป let's go ครับไป <coughs> ก็โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอาผลหนวดไอผลน้ำแข็งเนี่ยมาแทนผลหนวดดำนะเนื่องจากว่าคนในมือถือนะเขาเล่นผลน้ำแข็งค่อนข้างที่จะเยอะเนาะโอเคป่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มสอนแบบช้าๆให้ดูก่อนนะครับผมเป็นคอมโบที่ง่ายง่ายมากๆด้วย ทุกคนใครๆก็ทำได้ ถ้าโทรศัพท์ลื่นพอนะโอเค หลังจากนั้นก็คือให้เรากด skill V นะครับผมอ่า skill V ล็อกเสร็จใช่ป่ะอ่าคอมโบนี้ให้ใช้ปืนคาคาบูชะเข้ามาช่วยเนาะก็ยิงคาบูชะไปอ่าก็ตามด้วย skill C หมัดนะครับผมอ่าก็ตามด้วย skill X ของดาบแล้วก็ตามด้วย skill Z แล้วก็ตามด้วย skill Z ของหมัดนะครับผมอ่าแล้วก็ล็อกไปเนาะหลังจากนั้นเนี่ยถ้าคนที่เล่นหนวดดำเนี่ยก็สามารถที่จะสามารถต่อคอมโบได้นะครับผมเช่นอ่า Z เมื่อกี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็ตามด้วย F แล้วก็ C แล้วก็ตามด้วย X ของหมัด อย่างนี้อ่าอันนี้คือคนที่เล่นหนวดดำนะครับผมส่วนคนที่เล่นในมือถือก็จบ skill Z ของหมัดเสร็จแล้วใช่ป่ะแล้วก็ทิ้งไปเลยเออทิ้งมันไปเลยจะไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่อยทำคอมโบใหม่อีกรอบหนึ่งตอนที่ติดอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำคอมโบนี้ให้เห็นภาพเนาะโอเคไปเดี๋ยวผมทำคอมโบนี้ให้เห็นภาพกันเลยดีกว่ามา โอเคครับคุณผู้ชมครับ damage ถามว่า damage ทำไมเลือดเหลือแค่นี้ใช่ป่ะก็เนื่องจากว่า skill skill X อะรู้สึกว่าค่อนข้างโดนนะแต่ว่า skill Z อะไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าผมว่า skill Z ไม่น่าโดนนะเมื่อกี้อ่ะถ้าถ้าโดนเนี่ยเลือดเลือดก็จะเหลือประมาณเอ่อส้มแดงอ่ะใช่เมื่อกี้ skill เฉียดๆใช่ใช่เลือดเขาก็น่าจะเหลือประมาณส้มเหลืองๆแดงๆอะไรประมาณนี้นะอืมโอเคสี่พันโอเคไปงั้นเราไปดูคอมโบที่ยากเพิ่มแบบความยากมากกว่านี้แล้วกันอ่าเดี๋ยวคือคอมโบเนี้ยผมจะใช้เป็นหมัดสายฟ้าแทนนะครับผมเป็นคอมโบที่ยากโดยที่เราใช้เป็นตารางสามช่อง ไม่ต้องใช้ปืนเราจะเล่นแค่ผลหมัดแล้วก็ดาบ แต่ว่าเป็นคอมโบที่ยากเราต้องไปฝึกกันเอาเองนะครับผมไปโอเคครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนหมัดอันเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยอ่าผมก็จะใช้ผลน้ำแข็งเหมือนเดิมเลย โดยการที่แทนหนวดดำนะครับผมเพราะว่ามือถือเล่นกันเยอะ ใช่ป่าวว่ามือถือเล่นกันเยอะป่าวหรือเล่นแค่หนวดดำอะโอเค ก็ combo นี้คือยากเดี๋ยวยากตรงไหนเดี๋ยวก็รู้โอเค ก็คือก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องล็อกอย่างนี้นะครับผมอ่ะอ่ะสมมติศัตรูอยู่ใกล้ๆเราอย่างเงี้ยเรากด skill Z ค้างอย่างเงี้ยแล้วก็อ่า X แล้วก็เราจะไปตามที่ศัตรูอ่ะกระเด็นไปก็คืออ่ะสมมติกระเด็นไปข้างหน้าอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็จะหันหน้าจอขึ้นทันทีแล้วก็ skill X ของดาบแล้วก็ตามด้วย skill Z อ่ะคือคือเนี่ยจุดยากจุดยากมันอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าเราพอมีค่าหัวแล้วไปทำกับ สองจุดห้า อะไรเงี้ยยังไงก็ one shot เว้ยถ้าหากว่าทำติดอะนะมันเป็น combo ที่แรงเว้ยมันแรงมากๆอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ชมดูเนาะผมอาจจะทำไม่ติดอ่ะแต่ถ้าให้คนที่แบบเล่นในคอมมาทำให้ดูอ่ะเขาทำติดแน่นอน แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเล่นในมือถือก็ขออภัยด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวทำให้ดูนะครับอ่ะคุณผู้ชมมันก็จะได้ประมาณนี้คุณผู้ชมนี่นี่นี่แบบแบบเมื่อกี้เลยก็ combo มันก็จะประมาณนี้เลยมันยากคือตอนที่ผมทำครั้งแรกอะมันยากตรงที่มันหันหน้าจอขึ้นนี่แหละคือเราจะหันโดนหรือเปล่าเราไม่รู้เนี่ย <laughs> แล้วคือแบบหันหน้าจอปั๊บตัวแม่งอยู่อย่างนี้ไว้หน้าจอมันเป็นอย่างนี้แล้วอะก็คือก็สุ่ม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 ก็คือแบบกด skill สุ่มสี่สุ่มห้าไปเดี๋ยวโดนไม่โดนก็ใช้ใช้ไปอะไรประมาณนี้เนาะก็คุณผู้ชมถ้าอยากเล่นแบบตารางสามช่องก็ combo นี้แต่ถ้าอยากเล่นตารางที่มันยากกว่านี้แบบสี่ช่องแบบเปิดกระเป๋าก็ combo นั้นนะครับผมคือเอาลองไปฝึกนำไปใช้กันดูนะโอเคต่อไปเป็น combo ของ tushita ไปเดี๋ยวผมวิ่งไปเอาดาบแป๊บโอเคครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมทำการสอน combo อ่าดาบซากุระของผมเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเป็นของ tushita กันบ้างเนาะ tushita เนี่ยผมก็เหมือนเดิมใช้น้ำแข็งแทนหนวดดำเหมือนเดิมแต่รอบนี้ก็เป็นหมัดสายฟ้านะครับผมอ่าวิธีการทำก็คืออ่า skill อะไรก็ได้ล็อกไว้ก่อนอ่าหลังจากนั้นก็ตามด้วย skill Z นะครับผมอ่าตัวศัตรูตัวศัตรูเนี่ยจะกระเด็นไปไกลหน่อยนะเพราะฉะนั้นเราต้อง skill C ของหมัดเนาะหลังจากนั้นก็ตามด้วยอ่า skill X อ่า skill X ของดาบเออถูกแล้ว skill X ของดาบอ่าแล้วก็ตามด้วย skill X ของหมัดอ่าคือจะยากตอนหันหน้าจอขึ้นนี่แหละมันจะยากกันตรงนี้นะคุณคุณผู้ชมก็ลองนำไปฝึกกันดูถ้าคุณผู้ชมทำได้เนี่ยมันก็โหดแล้วล่ะโหดแล้วเล่นได้ด้วยโอเคมาเดี๋ยวผมทำ combo นี้ให้ดูนะครับผมมาอันที่ที่ไม่ติดก็ต้องติดละปึ๊บโอ้โหไม่โดนไม่โดนโอเคคุณผู้ชม combo นี้มันก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะก็คือเมื่อกี้ผม skill X ไม่โดนก็คือโง่เองอ่ะเมื่อกี้ผม skill X ไม่โดน <laughs> เอาน่าดู combo เมื่อกี้ผม combo ไม่ติดผมโง่เองโอเคแต่ถ้าติดมันก็จะเลือดเลือดเขาก็จะเหลือสีแดงโอเคเนาะไปงั้นเราไปดู combo ต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมไป combo สุดท้ายแล้วโอเคครับคุณผู้ชมครับต่อไปเป็น combo สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจริงๆคือแบบสุดท้ายคือแบบท้ายคลิปอ่ะเออเป็น combo ท้ายคลิปสุดท้ายและท้ายคลิปโอเคก็ combo นี้ผมก็น้ำแข็งเหมือนเดิมเอาไว้ล็อกแทนหนวดดำก็ combo นี้ค่อนข้างที่จะง่ายค่อนข้างที่จะง่ายๆเลยเป็น combo ง่ายๆโอเคมาก็คือก่อนอื่นเลยนะเราต้อง skill V ถ้าเป็นน้ำแข็ง skill V ถ้าเป็นหนวดดำก็ skill ล็อก แล้ว skill V น้ำแข็งกับ skill หนวดดำล็อกมันแตกต่างกันตรงไหนวะ หลังจากนั้นก็ skill Z ของนี่ skill Z ของดาบ อ่า เออถูกแล้ว skill Z ของดาบเสร็จแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็ตามด้วย skill X นะครับผมอ่า skill X เสร็จแล้วก็ตามด้วย skill C แล้วก็โซแล้วก็ skill X ต่อหรือ skill Z ต่อก็ได้เนาะอ่ามันก็จะประมาณประมาณนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำ combo นี้ให้ดูนะมามามา โอเคคุณผู้ชมเมื่อกี้คือผมกดโซไม่ติดผมกากอย่างแหละผมกดโซไม่ติดผมกากอย่างแหละถ้าติดมันก็จะแบบเออแบบโซไปแล้วก็ skill X หรือ skill Z ก็ได้เนาะโอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปที่สั้นนะ น่าจะสั้นแหละเออตัดไปก็น่าจะเหลือฮิตหนึ่งอ่ะ <laughs> ตัดไปก็น่าจะเหลือฮิตหนึ่งโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ